สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้เรากำลังมาประกอบ iPhone11 นะครับสำหรับของผมก็เทคนิค ง่ายๆนะครับ ใช้เหรียญ บาท2อันทับลงไปแบบนี้ นะครับทับหัวทับท้ายครับ เพราะว่ารุ่นพวกนี้ มันชอบมีปัญหา นะครับทับลงไปแบบนี้ครับแล้วก็เปิดเครื่อง หลังจากเปิดเครื่องเสร็จให้ตั้งความร้อนไปที่190ครับ เวลาประมาณ180วินาที กดไปเลย นะครับ ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับพี่ๆทุกคนครับพอครบเวลาปิดเครื่องรอให้บอร์ดเย็น แล้วก็ยกได้เลย นะครับ ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายนะ ตั้งไว้แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราสังเกตนะครับหากเราดูดีๆนะ มันจะยุบลงไปของมันเองเลย นะครับตั้งในตำแหน่งบอร์ดบนหัวกับท้ายนะครับหัวกับท้ายเพราะว่าบอร์ดรุ่นนี้นะครับบอร์ดบนเนี่ยมันค่อนข้างจะบาง นะครับพอมันบางแล้ว มันจะไม่เรียบสนิทนะครับบางตัวเปิดติดชาร์จไม่เข้าบางตัวเปิดติดมีอาการติดดับ บางตัวเปิดติดเลข IMEI ไม่มี นะครับ ประมาณนี้ ลองดูนะครับลองดูลองไปทำดูไม่เสียหายครับทุกคน เดี๋ยวพอมันถึง190นะครับแล้วก็ตรงนี้เวลาหมด ก็จบการทำงานเลยนะครับผมจะไม่ยื้อเวลาต่อนะครับเพราะว่าเมนบอร์ดเนี่ยเวลามันโดนความร้อนเยอะๆเนี่ย ความร้อนมันสะสมเนี่ยอันตราย นะครับเพราะฉะนั้น ลองเอาไปปรับใช้ดูบางคนก็ใช้เหรียญ5บางคนก็ใช้เหรียญ10แล้วแต่ครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมใช้เหรียญ บาท2เหรียญเป็นตัวถ่วง นะครับประมาณนี้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ